ญาตแนะนำบริษัทต่างๆนะคะ ที่วันนี้มาร่วมประชุมกันนะคะ บริษัทแรกค่ะ บริษัท เอส เค เอ็น ดี พัฒนา Engineering and Construction จำกัดค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ บริษัท Qualitech จำบริษัทที่ สิบ ค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี เอส Precision Engineering ค่ะ พูดคุยกับสถานประกอบการค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียน ที่เราไม่ต้องการ ที่สถานประกอบการไม่ต้องการ ไปลดเวลาเรียนตรงนั้นลง แล้วไปเพิ่มเวลาเรียนเอาคน รายบุคคลนั่นหมายความว่า แปดสิบสาม หน่วยกิตเนี่ยรายวิชาทั้งหมดอ่ะผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าได้เรียนในสถานประกอบการ อย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษสนทนาภาษาอังกฤษในสถานประกอบการ จากที่ผ่านนะครับ ทีนี้การจัดทำหลักสูตรและแผนการเรียนเนี่ยมันจะถูกบังคับไว้ที่ แปดสิบสาม หน่วยกิต แปดสิบสาม หน่วยกิตเรียนภาษาอังกฤษ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาคุยกันว่าการจัดการศึกษาเนี่ยผมขออนุญาตมาไปในส่วนของตัวเด็กก่อนนะฮะในรายวิชาเลือกต่างๆจากที่ประสบการณ์ที่ทำมาคือรายวิชาต่างๆเหล่านี้ถูกกำหนดขึ้นจากส่วนกลางการจัดการศึกษาเนี่ยจะพบว่ารายวิชาต่างไม่ตรงกับความต้องการ และก็ เวลาทางวิทยาลัยจัดแผนการเรียนไปแล้วเนี่ยเพื่อที่จะถ้าเป็นระดับปวสนะครับแล้วก็ไปอยู่ทางประกอบการอีกหนึ่งปีก็คือต้องแบ่งหลักสูตรออกเป็นครึ่งๆอยู่ในวิทยาลัยเนี่ยเรียนภาคทฤษฎีก็คือ สถานประกอบการร่วมร่วมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานะครับนักเรียน
พูดคุยกับสถานประกอบการค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียน แล้วก็หัวหน้างานความร่วมมือนะ นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ทางวิทยาลัยเทคนิคระยองเนี่ยได้ดำเนินการจัดการดีได้ นะครับเชื่อมต่อระดับปริญญาตรีได้ ก็คือทรบนะครับปริญญาตรีสายปฏิบัติการเราเปิด